อ่ามาดูการทำงานนะครับของตัว บอร์ดนะครับ ตัวบอร์ดนะครับก็จะแบ่งเป็น อันนี้เป็นสำหรับ จุดที่หนึ่งนะครับ เป็น station หนึ่งนะครับ ก็จะมีครบชุดนะครับเป็น ตัว อะแดปเตอร์ จ่ายไฟเลี้ยงมาที่บอร์ดมีตัว ดี เอส ที สองสอง วัดอุณหภูมิความชื้นนะครับตัวนี้ มี ultrasonic sensor นะครับ สำหรับวัดระยะทาง ระดับน้ำได้นะตัวนี้ แล้วก็ตัวมีเซ็นเซอร์เช็คน้ำฝน นะครับ <coughs> แล้วก็มี แอล อี ดี ดวงหนึ่งติดอยู่ แสดงการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดที่สองนะครับก็สำหรับ station สองเหมือนกันนะครับ เหมือนกันกับตัวที่หนึ่ง โอเคเรามาดูที่ แอป แอปที่ใช้ก็จะเป็น Blynk นะครับ <coughs> ย่อ เราก็จะเห็นค่าของ station หนึ่งนะครับ ค่า อุณหภูมิความชื้นนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับ ความชื้นก็เลยขึ้นไปเก้าสิบกว่าเลย ตรงนี้นะครับ ค่า rain sensor นะครับก็คือตรงนี้ครับลองใช้มือแตะหรือน้ำหยดดูก็ได้นะครับ มันจะขึ้นมาทันทีเลย นะครับ มันจะขึ้นไปถึงร้อยเลยนะครับ เป็นบอกสถานะว่า มีน้ำ ฝนตกหรือฝนไม่ตกนะครับอัลตราโซนิกนะครับตัวนี้นะครับ นะครับ ใช้วัดระยะทางได้นะครับ แล้วก็ตั้งการแจ้งเตือนตอนนี้ตั้งที่ สามสิบห้าองศานะครับ ถ้าเกินสามสิบห้ามันจะบอกว่าอุณหภูมิสูงครับ แล้วก็ความชื้นตั้งที่หกสิบนะครับถ้าเกินหกสิบตอนนี้เป็นเก้าสิบมันก็จะบอกว่า สูงนะครับ แล้วก็ตั้งการแจ้งเตือนอัลตราโซนิกนะครับถ้าเกินหนึ่งร้อยมันก็จะบอกค่าเกินนะครับ โอเคมาดูที่ตัวที่สองนะครับ เหมือนกันตัวเซ็นเซอร์ตัวที่สองก็เหมือนกันนะครับ ลองจับเซ็นเซอร์ดูนะครับ นะครับอัลตราโซนิก อ่า ตรงนี้ การแจ้งเตือนก็จะมีเข้ามาใน ไลน์ นะครับเดี๋ยวผมจะ add ไลน์กลุ่มไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ add เพิ่มเข้ามาใน ไลน์ กลุ่มไม่ใช่ add การแจ้งเตือนมันก็จะบอกนะครับว่า station หนึ่งตอนนี้อัลตราโซนิกต่ำกว่าค่าที่กำหนด สี่สิบสาม นะครับ อ่า แล้วก็บอกอุณหภูมิ station สองบอกอุณหภูมิปกติความชื้นสูงกว่ากำหนด แปดสิบ อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ อ่า พูดง่ายๆก็ดูผ่านแอปได้ แจ้งเตือนไลน์ได้ในตัวนะครับ โอ เค